สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับเพชรชี้ทางพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับ เราจะมาอยู่ในช่วงของช่วงบรรยายธรรมะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ที่เรามาลองไลฟ์บรรยายสดกันในช่วงห้องทาง YouTube นะครับ ใครที่ดูช่องทาง Facebook ก็สามารถกดลิงก์เข้ามาดูสดทางช่องทาง YouTube ได้ตอนนี้นะครับ หรือถ้าใครจะดูย้อนหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ กับคืนนี้วันจันทร์ที่ 11 ตุลาคม 2564 แต่ตอนนี้เลยเที่ยงคืนเข้าวันใหม่แล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดกันในเรื่องส่วนของมณีกัณฐชาดกนะครับ การขอในสิ่งที่ไม่ควรขอ เรื่องนี้น่าสนใจมากเลยหยิบยกขึ้นมาให้ได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไง รอชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ น้ำเริ่ม ทยอยท่วมไหลเข้ามาท่วมในจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะ รวมถึงอาจจะมีพายุเพิ่มเติมขึ้นในช่วงนี้ทำให้น้ำ มีปัญหามากกว่าเดิมนะครับ ใครที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงพื้นที่ระวังขอให้ฟังกรมอุตุวิทยาเขาแจ้งเตือนแล้วก็ ขนของขึ้นที่สูงแล้วก็เตรียมหาที่อพยพด้วยเก็บข้าวของทรัพย์สินให้มีค่านะครับระวังตัวตรงนี้เพราะว่า แล้วก็อย่าแช่น้ำมากเกินไปเดี๋ยวจะเป็นโรคทางเดิน ไม่ใช่โรคทางเดินสิโรคเกี่ยวกับผิวหนังพวกเท้าแช่อะไรพวกนี้ระวังได้นะครับจะเป็นโรค ตุ่มหนองเท้าเปื่อยอะไรพวกนี้ระมัดระวังอาจติดเชื้อได้เช่นกันนะครับต้องระมัดระวังมากับน้ำด้วยรวมถึงพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายแหล่ที่หนีน้ำมาเช่นกันนะครับ แล้วก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะช่วงนี้อากาศเย็นๆเริ่มเย็นแล้วเพราะว่านี่ก็วันที่12ตุลาแล้วนะครับใกล้ถึงช่วงหน้าหนาวแล้วเพราะนั้นก็ขอให้ระวังด้วยนะ อ่ะมา คลิปนี้นะครับ เป็นธรรมทานใครชอบ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือใครสนใจอยากฟังต่ออย่าลืมกดติดตามนะครับช่องทางเรามี การบรรยายธรรมะทุกวันจันทร์นะส่วนนอกนั้นก็อาจจะเป็นตามวาระโอกาสอย่างเช่นวันศุกร์นะครับช่วงเย็นช่วงวันศุกร์ก็จะมีช่วงพูดคุยเล่าเรื่องก็แล้วแต่ช่วงนี้มีอะไรมาเล่าแต่เดือนนี้มีนวราตรีนะครับก็อาจจะมีทุกศุกร์เลยเพราะฉะนั้นก็ ฟังหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพูดคุยเล่าเรื่องจะมีเดือนหนึ่ง2ครั้งแค่นั้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้มีนวราตรีเพราะฉะนั้นก็เลยได้มาทุกศุกร์เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีศุกร์ช่วงนี้รู้สึกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนะไปเรื่องเอามาเก็บมาเล่าบรรยายให้ฟังกันอีกนะครับเพราะว่ามีทั้งคนสนใจถามแล้วก็มีทั้งตอบแฟนเพจเฟซ ใน Facebook เว็บบอร์ดพันทิปก็มีแล้วก็ลูกค้าที่มาตรวจฮวงจุ้ยเองเขาก็ถามเรื่องนี้มาเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังกันสรุปเป็นใจความสำคัญเลยนะครับก็เป็นช่วง ศุกร์หน้าถัดไปเพราะศุกร์นี้จะเป็นของนวราตรีวิชัยทัศมีก่อนนะครับ อ่ะ หรือใครสนใจเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์มีคุณค่าอยากจะสนับสนุนเพจได้ที่ตามบัญชีด้านข้างนี้นะครับมืออยู่ตรงไหนไม่ขึ้นโอเคด้านนี้นะครับ มันมีหลายจอเหลือเกินเริ่มงง <laughs> แล้วก็ โอนผ่านบัญชีนี้ระบุว่าสนับสนุนเพจหรือว่าโดเนทก็ได้นะครับเราจะได้เอาส่วนนี้มาเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินรายการแล้วก็ซื้ออุปกรณ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาฟังเรื่องมณีกัณฐชาดกกันนะครับเรื่องนี้หลายๆคนก็มีคำถามมาบ่อยเหมือนกันมันเกี่ยวข้องกันเราก็เลยเอามาให้ฟังกันด้วยนะครับโอเค มณีกัณฐชาดก นี้นะครับ เป็นนิทานชาดก ในสมัยหนึ่งนะครับ ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าประทับอยู่อัครวเจดีเมืองอารวี ทรงปรารภกุฏิการสิกขาบทที่ภิกษุชาวเมืองอารวีพากันสร้างกุฏิด้วยการเที่ยวขอไม่มีขีดจำกัด เป็นเหตุให้ชาวเมืองอารวีเดือดร้อนเห็นพระภิกษุที่ไหนก็กลัวหลบหนีหน้ากันไปหมด คือพระภิกษุที่เมืองนี้ ชอบไปเรี่ยราย นะกับชาวบ้านจนเกินเหตุ สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างนั่นสร้างนี่สร้างบ่อยจนเกินไปจนชาวบ้านเขาแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เห็นหน้าขอบิณฑบาตประมาณนั้นเลยขอทั้งหมดเลยให้สร้างกุฏิสร้างนู่นสร้างนี่ ซึ่ง ต้องดูด้วยว่าชาวเมืองไหวไหมชาวบ้านไหวไหม พอชาวบ้านไม่รู้จะปฏิเสธยังไงชาวบ้านก็เลย หนีพระแทน <laughs> เพราะชาวบ้านต้องรู้ว่าพระต้องบิณฑบาตตอนเช้าเพราะฉะนั้นตอนเช้าชาวบ้านก็จะไม่ออกมานะครับ รอให้พระเดินบิณฑบาตไปหมดแล้วชาวบ้านถึงจะออกมากัน พระพุทธเจ้าท่านทราบเรื่องนี้จึงติเตียนเหล่าภิกษุทั้งหลายนะที่เมืองนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอ อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้นพวกนาคในนาคพิภพก็ไม่ชอบใจ แล้วทรงนำอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ในตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์สมบัติมากตระกูลหนึ่ง ท่านมีน้องชายอยู่คนหนึ่งรักกันมาก ต่อมา บิดามารดาเสียชีวิต พราหมณ์สองพี่น้องก็พากันสละทรัพย์สมบัติบริจาคทานออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคา ฤาษีพี่ชายอยู่ทางทิศเหนือของแม่น้ำ ส่วนฤาษีน้องชายอยู่ทางทิศใต้ของแม่น้ำ อยู่มาวันหนึ่ง มีพญานาคตนหนึ่งนะครับพญานาคมณิกันถะได้ แปลงเพศเป็นชายหนุ่มเที่ยวเล่นไปตามฝั่งแม่น้ำคงคา ผ่านไปถึงอาสมของฤาษีผู้น้องจึงแวะเข้าไปสนทนาปราศัย เมื่อเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยชอบพอกันกับฤาษีผู้น้องนั้น จึงเที่ยวมาเยี่ยมมาเยือนทุกวันมิได้เว้น ตามแหล่งน้ำก็มีอะไรครับพญานาค นะครับ มีพญานาคมาหา นะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้นิดนึง มณิกันถะ โอเครู้สึกเหมือนจะว่า จะใส่ผิดต้องเป็นมณินะครับแต่ในใส่นี้เขียนมณีกันถะโอเคน่าจะใส่ชื่อผิด มณิกันถะอันนี้กำลังตรวจกับเรื่องของพระไตรอันนี้กำลังตรวจพระไตรปิฎกนะครับอรรถกถามณิกัณฐชาดก นะ มณิกันถะสงสัยได้เปลี่ยน นะครับ มณิกันทะ นาค นะครับพญานาคแปลงร่างมาเป็นมนุษย์มาคุยกับดาบสผู้เป็นน้อง ปราสนทนาปราศัยกันเมื่อเวลาผ่านไปเกิดความสิเนหา กับพระดาบส เมื่อ จะกลับ ไปนาคพิภพมณิกันทะนาคจะแปลงร่างกลับเป็นพญานาคตามเดิม แล้วขนดหางตวัดรัดรอบพระดาบส แผ่พังพานใหญ่ไว้เหนือศีรษะนอนพักอยู่หน่อยหนึ่ง พอบรรเทาความสิเนหานั้นแล้วจึงคลายร่างไหว้พระดาบสแล้วกลับไปยังนาคพิภพของตน โอ้โห ตามรูปเลยนะครับคือก่อนที่มณิกันทนาคเนี่ยจะกลับนาคพิภพ จะแปลงร่างเป็นพญานาคแล้วก็ขดรอบ พระฤาษีไว้พระดาบสไว้พระดาบสผู้น้อง ถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงครับ พญานาคตัวเบ้อเริ่มเลยมารัดไว้ ก็กลัวสิพระดาบสผู้น้องก็ยังเพิ่งบวชไม่นานยังไม่เข้ายังไม่มีอะไรยังไม่ตบะแก่กล้าก็เกิดอาการกลัว นะครับ พอเกิดอาการกลัวพญานาค กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวว่าจะมาอีก พระดาบสผู้น้องจึงผู้ สู้ผอมเศร้าหมอง ผิวพรรณไม่ผ่องใส เกิดเป็นโรคผอมเหลือง มีเนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยแถวเส้นเอ็น ผอมกระหล่องเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่ากลัวพญานาค โอ้โหมารัดเขาขนาดเนี้ย รู้นะว่าเขามาด้วยความเสน่หาแต่เราก็กลัวเพราะถูกไหมครับว่าตัวเบ้อเริ่มเลยใครจะไม่กลัวถ้าวันหนึ่งรัดมากตายทำยังไงเนี่ย วันหนึ่ง ไปหาดาบสผู้เป็นพี่ ฝ่ายดาบสผู้เป็นพี่เห็นดังนั้นจึงถามดาบสผู้น้องว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญเพราะเหตุไรท่านจึงซูบผอมเศร้าหมอง มีผิวพรรณทราม เกิดเป็นโรคผอมเหลือง เนื้อตัวสะพรั่งด้วยแถวเส้นเอ็น ดาบสผู้เป็นน้องจึงบอกเรื่องราวนั้นแก่ดาบสผู้เป็นพี่ชาย ดาบสผู้เป็นพี่ชายจึงถามว่าท่านผู้เจริญ ก็ท่านยังไม่ต้องการให้พระยานาคนั้นมาหรือ จึงตอบว่าไม่ต้องการ เมื่อดาบสผู้พี่ชายกล่าวว่าก็พญานาคนั้นเมื่อมายังสำนักของท่าน ประดับเครื่องประดับอะไรมา จึงกล่าวตอบว่า ประดับแก้วมณีมา ดาบสผู้พี่ชายจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเมื่อพระยานาคนั้นมาไหว้ท่านแล้วยังไม่ทันนั่งจงรีบขอว่า ท่านจงให้แก้วมณี เมื่อขออย่างนั้นพญานาคนั้นจักไม่รัดท่านด้วยขนดเลย จักไปทันทีวันรุ่งขึ้น พญานาคนั้นมายืนที่ประตูอาสมบทยังไม่ทันได้เข้าไปท่านพึงขอ ในวันที่3ท่านจงไปยืนอยู่ฝั่งแม่น้ำคงคาพอพญานาคนั้นผุดขึ้นมาจากน้ำพึงร้องขอทันที เมื่อเป็นอย่างนี้พญานาคนั้นจักไม่มาหาท่านอีกต่อไป ดาบสผู้เป็นน้องเมื่อได้รับคำแล้วก็กลับไปยังบรรณศาลาของตน ดาบสผู้พี่บอกวิธีการแนะนำให้แล้วนะครับว่าต้องแก้แบบนี้ วันรุ่งขึ้น พญานาคพอมายืนเท่านั้น ดาบสผู้น้องจึงร้องไปว่าท่านจงให้แก้วมณีเครื่องประดับ ตนลูกนั้นแก่เราเถิด พญานาคนั้นไม่นั่งหนีไปเลยนะครับ ครั้นวันที่สองพญานาคนั้นมายืนอยู่ที่ประตูอาสมบทเท่านั้นก็กล่าวว่าเมื่อวานท่านยังไม่ได้ให้แก้วมณีแก่เราแม้นวันนี้ท่านก็จงให้ในบัดนี้เถิด เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพญานาคนั้นก็ไม่ได้เข้าไปยังอาสมบทรีบหนีไป ในวันที่สามพอพญานาคโผล่ขึ้นมาจากน้ำเท่านั้นพระดาบสผู้น้องก็กล่าวว่าเมื่อเรา ร้องขออยู่วันนี้เป็นวันที่สามแล้วบัดนี้ท่านจงให้แก้วมณีดวงนั้นแก่เราเถิด พญานาคนั้นแม้นยังอยู่ในน้ำ เมื่อจะห้ามดาบสนั้นมิให้ขอจึงได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า ข้าวและน้ำอันไพบูลย์ยิ่งย่อมเกิดแก่ข้าพเจ้าเพราะเหตุแก้วมณีดวงนี้ ข้าพเจ้าจักให้แก้วมณีดวงนั้นแก่ท่านไม่ได้ ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้น ทั้งข้าพเจ้าก็จักไม่มาสู่อาสมของท่านอีกด้วย เมื่อท่านขอแก้วมณีอันเกิดแต่หินดวงนี้ย่อมทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวเหมือนชายหนุ่ม มีมือถือดาบอันลับแล้วที่หิน มาทำให้ข้าพเจ้าหวาดเสียวฉะนั้นข้าพเจ้าจะให้แก้วมณีดวงนั้นแก่ท่านไม่ได้ ท่านก็ยิ่งขอหนักขึ้นทั้งตัวข้าพเจ้าก็จะไม่มาสู่อาสมของท่านอีกต่อไป นะครับ พญานาคนั้นเมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วจึงดำน้ำกลับลงไปยังนาคพิภพทันทีไม่กลับมาอีกต่อไป ตรงนี้ขออธิบายขยายความนิดนึงนะครับว่าเหตุใด พญานาคจึงไม่ให้แก้วมณีเพราะแก้วมณีนี้เป็นสมบัติคู่บุญบารมีของพญานาค นะครับตัวมณีนาคราชหรือเพชรพญานาคเนี่ย เป็นบุญคู่นะครับของคู่บุญบารมีพญานาคที่เกิดมาพญานาคจะกินจะอยู่จะใช้จะเสพสิ่งใด ขอจากแก้วมณีประจำตัวของตนนี้ แต่ละตนพญานาคแต่ละตนแต่ละตัวจะมีแก้วมณี ของใครของมันนะครับ อยากกินนั่นอยากกินนี่ข้าวปลาอาหารก็ได้มาจากการขอแก้วมณีเพราะฉะนั้นแล้วพญานาคจะไม่ให้แก้วมณีนี้แก่ผู้อื่นถ้าไม่จำเป็นหรือสุดวิสัยจริงๆอย่างเช่นเคยช่วยชีวิตไว้พญานาคจะไม่ให้เพราะถ้าให้แก้วมณีนี้แก่ผู้ใดไปนั่นหมายความว่า พญานาคจะต้องอด อาหารนะครับ ไม่มีอาหารทิพย์ไม่มีของใช้ทันที เพราะไม่มีแก้วมณีประจำตัวไว้ขอสิ่งของนะครับ ของผู้บุญบารมี เพราะฉะนั้นแล้วพญานาคจะไม่ให้แก้วมณีแก่ผู้ใด ง่ายๆ จากนิทานชาดกเรื่องนี้ จะเห็นว่าการที่ สมัยปัจจุบันนี้ ฮิตกันมาก ชอบกันมาก นะครับ ประโคมข่าวกันมากในช่วงหนึ่ง เรื่องหินพญานาค เพชรพญานาคทั้งหลายแหล่มณีนาคราช ลองคิดว่ามันจะเป็นจริงไปได้ไหมครับ ที่พญานาคจะพากันขนแก้วมณีประจำตัว ซึ่งเป็นที่เสกอาหารเครื่องใช้นุ่งห่มต่างๆของตนเองมาให้กับมนุษย์ง่ายๆ มันเป็นไปได้ไหม แทบเป็นไปไม่ได้เลย นั่นคือคำตอบ เพราะฉะนั้นแล้วที่พากัน งมงายเพ้อเจ้อเรื่อง มณีนาคราชทั้งหลายแหล่ คุณลองคิดว่ามันมีโอกาสเป็นจริงได้มากแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่ามีโอกาสเป็นจริงได้ น้อยมาก โอกาสที่จะถูกหลอกมีมากถึง 99.99% เพราะพญานาคต้องยอมสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง อดข้าวปลาอาหาร เพื่อที่จะให้แก้วมณีกับผู้อื่นไป เป็นคุณคุณจะยอมไหม มันเป็นของสำคัญนะครับ ให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังคิดกันอยู่ ยังศรัทธาเชื่อกันอยู่ เราไม่ว่า แต่ขอให้ใช้สติปัญญาพิจารณาว่า มันมีโอกาสเป็นจริงไหมนะครับ นิทานชาดกนี้เล่ามามากกว่า 2,500 กว่าปีแล้วนะครับ ต่อมา พระดาบสผู้น้องนั้น กลับซูบผอมเศร้าหมอง ผิวพรรณไม่งดงาม เกิดเป็นโรคผอมเหลืองนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะข้ามนะ โอเค เดี๋ยวขอเล่านิดนึง แสดงว่าตรงนี้ไม่ครบนะครับ เท่าที่อ่านมาก่อน ก็คือหลังจากที่พญานาคไปแล้วเนี่ย นะ ชวีวันของฤาษีผู้น้องเนี่ย กลับ มา ผ่องใส มีน้ำมีนวลเหมือนเดิม นะครับ แต่หลังจากผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ฤาษีผู้น้องผิวพรรณวรรณะ กลับสู้ผอมแย่ลงไปมากกว่าเดิม เป็นเพราะว่าคิดถึง เกิดความเศร้าเสียใจที่ พญานาคนั้นนะมณิกะมานพไม่ได้มาหาตนอีก พญานาคไม่ได้มาหาอีกเลย พญานาคฤาษีผู้น้องก็เลยเกิดความเศร้าเสียใจมากกว่าเดิมนะครับ อาการก็เลยโรคผอมเหลืองหนักกว่าเดิมทีเนี้ย ฝ่ายดาบสผู้พี่ชายคิดว่า จักรู้เรื่องราวของ ดาบสผู้น้องไม่เห็นนานก็เลยมายังสำนัก มายังอาสมดาบสผู้น้อง เห็นดาบสผู้น้องชายนั้นมีโรคผอมเหลืองหนักกว่าเดิม จึงกล่าวว่าผู้เจริญเพราะเหตุไรหนอท่านจึงเกิดโรคผอมเหลืองยิ่ง กว่าเดิมอีก ดาบสผู้น้องก็เลยเล่าให้ว่าเป็นเพราะไม่ได้พบพญานาคผู้นั้น นั่นเป็นเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าพญานาคถึงแม้นเป็น เทวดากึ่งสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็ยังมี กึ่งหนึ่งที่เป็นเทวดาอยู่ยังอยู่ในภพภูมิที่ดีเพราะฉะนั้นย่อมมี ลักษณะรูปร่างโสภาผ่องใสสวยงามตามลักษณะของเทวดา นะครับ คนได้เห็นก็เลย ชื่นชมหลงไหลนั่นเองก็คือดาบสผู้น้องเกิดหลงไหลในรูป ลักษณ์อันสวยงามของเทวดา นะครับ ครั้นสดับว่าเป็นเพราะไม่ได้พบพญานาคผู้น่าดูตอนนั้นดาบสผู้พี่จึงกำหนดได้ว่าดาบสนี้ไม่อาจเหินห่างจากพญานาคได้ จึงกล่าวคาถาที่3ว่า บุคคลรู้ว่าสิ่งใดเป็นที่รักของเขา ก็ไม่ควรขอสิ่งนั้น บุคคลย่อมเป็นที่เกลียดชังเพราะขอจัด พญานาคถูกพราหมณ์ขอแก้วมณีตั้งแต่นั้นมาพญานาคก็ไม่ได้มาให้พราหมณ์นั้นเห็นอีกเลย เมื่อดาบสเป็นผู้พี่กล่าวกับดาบสผู้น้องชายอย่างนั้นแล้วจึงปลอบโยนว่าผู้เจริญตั้งแต่บัดนี้ไปท่านอย่าเศร้าโศกเสียใจเลย แล้วกลับไปยังอาสมของตน ดาบสผู้พี่ จึงเตือนสตินะครับ ให้ดาบสผู้น้องตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญเพียรไม่ให้คิดถึงเรื่องการพบพญานาคอีก ในการต่อมาดาบสพี่น้องทั้งสองนั้น สามารถบำเพ็ญกระทำได้ถึงฌานสมาบัตินะครับชั้น ไม่มีบอกกล่าว นะครับ แต่จำได้ว่ามีเล่มหนึ่งบอกไว้ ไม่มีบอกกล่าว บอกแต่ว่าทำฌานสมาบัติได้ ฌานสมาบัติได้ก็แน่นอนว่าต้องไปเกิดที่พรหมโลกนะครับ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าการขอไม่เป็นที่ชอบใจ แม้นของพวกนาคที่อยู่ในนาคพิภพอันสมบูรณ์ด้วยรัตนะทั้ง7ประการ จะป่วยกล่าวไปใยถึงมนุษย์ทั้งหลายเล่า พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า ดาบสน้องชายในกาลนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนดาบสผู้พี่ชายคือเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถามานิกัณฐชาดกที่3ครับ แสดงว่าตรงนี้ทำผิดนะ ต้องแก้ โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใส่ชื่อตรงนี้ผิดต้องเป็นมณิกัณฐชาดก เดี๋ยวต้องแก้หน้าปกใหม่นะครับ ว่าด้วยสิ่งที่ไม่ควรขอ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิด เพราะว่ามาตรวจกับ อันนี้เปิดพระไตรปิฎกเลยนะ <laughs> นะครับ เปิดพระไตรปิฎกอรรถกถาอยู่ ในส่วนนี้ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่า 1 คือ การขอสิ่งของจากผู้อื่นนั้นต้องดูด้วยว่าเป็นสิ่งของสำคัญสิ่งของรักของเขาหรือไม่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะไปขอ รวมถึงเรื่องที่2คือทำให้รู้ว่าพวกมณีนาคราชทั้งหลายแหล่นั้น มีโอกาสที่จะเป็นของปลอมสูงมาก เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะโดนเขาหลอกได้ หรือบางคนก็อาจจะบอกว่าต้องมีนั่นมีนี่นะครับ ใครเป็นลูกหลานพญานาคต้องมีลูกแก้วนั่นลูกแก้วนี่ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณเคยเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน พญานาคต้องเหาะได้ต้องดำดินได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเหาะให้ได้และดำดินให้ได้ คุณถึงจะเชื่อมั่นว่าเป็นลูกหลานพญานาคมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณทำไม่ได้ ขอให้ได้สตินะครับ คุณยังเป็นมนุษย์อยู่ โอเค จบนะครับ ในเรื่องของมณิกัณฐชาดกในวันนี้ วันนี้น่าจะไม่มีคำถามนะ โอเค หรือว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ไม่ทันไลฟ์สดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือจะสามารถฝากข้อความไว้ในที่แฟนเพจก็ได้เช่นกันนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ ถามกันเข้ามาได้นะ ก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลนวราตรีนะครับ ใครที่เป็นผู้ศรัทธาในองค์ของพระแม่ปารวตีก็ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมนะครับระลึกถึงพระองค์ท่านนะ เดี๋ยววันศุกร์วันสุดท้ายวันศุกร์นี้เป็นวันวิชัยทัศมี เดี๋ยวเราจะมา พาสวดมนต์กันนะครับ วิธีการของเราคือสวดมนต์ที่บ้าน เราไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง วัด ไม่ต้องไปศาลเจ้า ไม่ต้องไป ตำหนักทรงอะไร การบูชาเทพเทวดา สามารถบูชาได้ที่บ้านของตนเองนะครับ การบูชาพระรัตนตรัยก็เช่นกัน สามารถทำได้ที่บ้านของตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา เริ่มต้นที่จิตใจของเราก่อน ก่อนที่เราจะวิ่งไปที่อื่น ขอให้เรา ทำจิตใจของเราให้เป็นที่อยู่ แห่งธรรมะก่อน แล้วเทวดาทั้งหลายจะมา สถิต อยู่กับเราเองนะครับ คนส่วนมากเข้าใจผิดชอบวิ่งออกไปหา คิดว่าต้องไปนั่นต้องไปนี่ แต่ทำให้จิตใจของตนไม่สะอาด เทวดาเขาก็ไม่สนใจหรอกครับ นะ โอเค จบสำหรับบรรยายธรรมะวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามรับฟังกันในช่วงพูดคุยเรื่องวันศุกร์นะครับ ส่วนวันจันทร์หน้าจะมาบรรยายธรรมะเรื่องอะไรกัน หรือใครที่อยากจะให้มีข้อ คติธรรมหรือคำสอนใดน่าสนใจ สามารถแชร์แบ่งปันกันมาได้ เดี๋ยวจะมาพูดบรรยายให้ฟังกัน นะครับ สำหรับวันจันทร์หน้าเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็นเรื่องใดมาบรรยายธรรมะ สำหรับวันนี้จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังไม่ว่าจะเป็นสดหรือย้อนหลัง แล้วเจอกันครั้งหน้าขอบคุณครับ